สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาสอนทำ ดอกไม้จันทน์นะคะ ดอกไม้จันทน์ของเราจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กระดาษสาสีดำ หนวดจันทน์ ก้านธูป ธูป เทียน บล็อกทำดอกไม้นะคะ อันนี้ตัดขวดนมเปรี้ยวมาค่ะ ขวดนมดัชมิล กาว ด้าย กรรไกร แล้วก็ กลีบดอกค่ะ เริ่มกันเลย กลีบดอกมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ มาเป็นม้วน เรามาแบ่งค่ะ อันนี้แตกแล้ว แบ่งเป็นสามส่วน หนึ่ง สอง สาม หนึ่งกับ อ่า หนึ่งกับสามเก็บไว้ก่อนค่ะ เราจะเอาส่วนที่สองมาทำเกสร เพราะส่วนที่สองมันมีรอยย่นเยอะ สวยที่สุด นะคะ ดึงออกมาหนึ่งแผ่นค่ะ พับเลยครึ่งขึ้นไปนิดหน่อย รีด ค่ะ วางก้านธูปค่ะ ล้ำเข้ามานิดนึง บีบให้แน่นนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนเข้า วางนิ้วโป้ง วางนิ้วชี้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งดันกระดาษอีกข้างหนึ่งเข้ามาให้ชนกัน จับให้แน่น แล้วก็บิดกระดาษให้แน่นเลย ก็จะได้เกสรดอกไม้ แบบนี้ค่ะ ทำกลีบนะคะ กลีบเราเลือกชิ้นไหนมาก็ได้ค่ะ สามใบ สามใบ พับหนึ่งส่วนสาม ของกลีบดอกนะคะ รีด ค่ะ วางบล็อกใส่ระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางค่ะ นิ้วชี้ วางข้างบน นิ้วโป้งกดไว้นะคะ กลีบแรกวางข้างบนค่ะ นิ้วชี้กดไว้แล้วก็นิ้วโป้งกดกระดาษลงไป กลีบที่สองวางทับกลีบที่หนึ่ง นะคะ นิ้วโป้งกดลงไปค่ะ กลีบที่สามค่ะ วางทับกลีบที่สอง นิ้วโป้งกดลงไป มันก็จะซ้อนกันพอดี ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ เดี๋ยวดอกไม้มันจะยับไม่สวย ใส่เกสรค่ะ เอาลงไปตรงกลางเลย แล้วก็นิ้วชี้กั้นไว้ ไม่ต้องให้เกสรเลยขึ้นมานะคะ แล้วก็บีบค่ะ ข้างล่าง บีบกระดาษ ให้แน่น จับให้แน่นค่ะ ได้มัดเลย ล็อกได้สักสามรอบค่ะ หนึ่ง ดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ คราวนี้มาพันก้านค่ะ พันก้าน ทากาวที่กระดาษย่นนะคะ ม้วนเลย พัน ใส่หนวดจันทร์ค่ะ ติด ทากาวนิดนึง พันลงไปเกือบสุดค่ะ แล้วก็ ธูปกับเทียนใส่ข้างหน้านะคะ หนวดจันทร์จะอยู่ข้างหลัง ธูปกับเทียนใส่ข้างหน้า
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
ถ้าอยากให้แน่นก็มัด มัดดีกว่าค่ะ จะได้แน่นๆ จะได้ไม่หลุด แล้วก็ล็อกสักสองรอบ ทากาวค่ะ พันให้สุดนะคะ เสร็จแล้วดอกไม้จันทน์เรา ได้แบบนี้ค่ะ หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาวิธีการทำดอกไม้จันทน์นะคะ หรือว่าสนใจจะทำดอกไม้จันทน์เพื่อหารายได้พิเศษหรือว่าประกอบเป็นอาชีพนะคะ ถ้าเกิดถูกใจกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ แล้วรอติดตามวิดีโอชุดต่อไปของเมย์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ